อะไร
พี่เกดอ่ะ
อ่าพี่เจอกันมา
เรา มาอยู่วงการมาสามสิบปี
อุ้ยสามสิบปี
โอ้โห เต้ยแล้ว
นานไปนานไป
เออเพิ่งได้ร่วมงานกับพี่เต้ย
ได้เล่นละครกับเต้ยแล้ว
โอ้ใช่เป็นอะไรที่แบบว่าเฉียดเฉียดกันไปมาหลายรอบ
เออ
แล้วก็อยู่ที่ช่องด้วยกันก็เคยแบบ ร่วมงานที่ไม่ใช่ในจอแล้วก็อันเนี้ยก็คือเหมือนแบบว่าได้ไปเล่นของค่ายสีแดง
อ่า เออแล้วอันนี้อันนี้คือเขาติดต่อมารีบตอบรับเลยไหมพี่เกณฑ์ว่าเราจะได้เล่นกับเต้ยเพราะเราเฉียดกัน
ก็เป็นโอกาสที่ดีครับแล้วก็แบบ ได้คุยกับทางผู้ใหญ่ที่ช่องแล้วก็เลยได้ไปเล่น
เออมันคือมันคือซีรีส์ใช่ไหมครับ
มันเป็นเป็นหนังครับ
เป็นหนังเลย
เป็นหนังของของทาง Netflix
เออ
ใช่
จริงๆแล้วคือเคยเคยเกริ่นเคยคุยกันไหมว่าเอออยากทำงานด้วยกันอยู่ช่องเดียวกันมาตั้งนานไม่ได้แบบร่วมงานสักที
ใช่คือปกติก็เคยเล่นละครด้วยกันแต่ว่าเป็นละครแบบไม่ได้เข้าฉากด้วยกันเยอะเท่าไหร่เคยเล่นมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องเนี้ยเป็น เป็นเรื่องแรกที่ได้เล่นด้วยกันเต็มๆแล้วก็จริงๆก็เป็นประสบการณ์การเหมือนกับการถ่ายหนังใหญ่ครั้งแรกของผมด้วย
พี่เกณฑ์ยังไม่เคยเล่นหนังใหญ่เลยเหรอ
ใช่ใช่ยังไม่เคย
ที่ on ทางแพลตฟอร์มออนไลน์ด้วยใช่ไหม
ใช่เป็นเรื่องแรกเลย
เขาเปิดตัวมาหลายคนเขาก็ว้าวอ่ะพี่เกดหลายคนเขาก็ว้าวว่าแบบคู่นี้แบบเออได้เจอกันสักที
เออ
ใช่ก็คนคงเห็นว่าแบบเหมือนกับเอ่อวนเวียนอยู่ในอยู่ในช่องแต่ว่าไม่ได้เล่นด้วยกันสักทีนี่ก็เป็นเรื่องแรกกับเต้ยก็แบบ ดีใจมากครับแล้วก็ เป็นหนังแนวที่ผมเองก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันเพราะว่าในเรื่องก็จะเป็นบุคคลเนิร์ดๆคนหนึ่ง
อ่า
ใส่แว่นแล้วก็แบบ
เออ
เนิร์ดๆอ่ะผมว่ามันก็เป็น character หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าอยากดูตัวเองเล่นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
เออ มีความประหม่าไหมประหม่าไหมพี่พี่เกณฑ์หรือว่าต้องถามเต้ยไหมเพราะเต้ยเขาผ่านมาก่อนอะไรเงี้ย
มีหลังไมค์
ไม่ได้ประมาทแต่ว่ามันมีช่วงเวลาที่เราได้เวิร์กช็อปด้วยกัน
อ่า
ตอนที่เวิร์กช็อปด้วยกันได้รู้วิธีการทำงานแล้วก็ได้เหมือนแบบ ได้จูนกับเต้ยเพราะว่าเราไม่เคยถ่ายถ่ายหนังถ่ายละครด้วยกันที่แบบเข้าฉากด้วยกันได้เยอะ
อ่า
พอมีช่วงเวลาที่เราได้เวิร์กช็อปทุกอย่างก็ flow มากเพราะว่า เราพร้อมที่จะทำงานตรงนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เรามองว่าเคมีเป็นยังไงบ้างเรากับเต้ย
เฮ้ย ผมจะบอกให้ว่าน่ารักมาก
เฮ้ย เรา
ดีครับดีดีดี
เราเป็นเมนเองเลยเหรอ
จริงๆเราควรให้คนอื่นพูด ก็ก็ผมว่า มันมีเอ่อด้วยด้วยเนื้อเรื่องยังยังอาจจะยังพูดไม่ได้แต่ว่าในเนื้อเรื่องมันมีหลายๆฉากที่ผมรู้สึกว่าตัวผมอ่ะพอเล่นเล่นเล่นเป็นเนิร์ดแล้วมันมีบางฉากที่เราอาจจะได้แสดงออกไม่เหมือนบทต่างๆที่เขาที่เราเคยผ่านมา
อ่า
พอเราไปดูมอนิเตอร์เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกดีเราก็แอบลุ้นอยากจะให้คนดูชื่นชอบ character นี้อะไรเงี้ย
ช่องของเรื่องมันเป็นแนวไหนพี่เกรซ
ก็เลย อะไรนะฮะ
ช่องของเรื่องมันเป็นแบบ
จริงๆมันเป็น rom-com ครับเป็นโร romantic comedy ครับแล้วก็ผมว่าเต้ยเวลา
เออ
เวลาเขาเล่นเวลา ยิ้มสดใสอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบ สว่างวาบอยู่แล้วอะแล้วผมรู้สึกว่าเวลาได้เข้าฉากกับเขาแล้วมันมีฉากที่ กุ๊กกิ๊กโดยที่เราไม่เคยเข้ามาด้วยก่อนแล้วมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วปลื้มแล้วปลื้มเขามาก่อนอยู่แล้ว
ใช่ไหม
ปลื้มในฐานะเพื่อนร่วมงาน เพื่อโยนหินถามทาง
อย่างอย่าง comedy อย่าง comedy รับมือทันไหมพี่เกด
อะไรนะฮะ
comedy รับมือทันไหม
แล้วมือทันโอ้โหคนนั้นเขาก็มืออาชีพแล้วเราก็แบบรู้สึกว่า มีอะไรหลายๆอย่างที่เราได้แบบได้คุยพุ่มกับหลายๆอย่างที่เราไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อน
อ่า
ก็ได้ใส่ลงไปผมว่ามันน่าจะเป็น ส่วนตัวผมเป็นมิติใหม่ในการแสดงเหมือนกันใช่
เออ love scene อะไรอย่างงี้มีไหมพี่เกด
ประมาณ มี
มีด้วย
อันนี้ถ่ายเสร็จแล้วใช่ไหมครับพี่เกด
ไม่มี ใช่ใช่เสร็จแล้วครับ
มันจะได้ดูตอนไหนฮะ
เออผมคิดว่าน่าจะ มีครึ่งปีหลังของปีนี้แน่ๆเลยครึ่งปีหลัง แต่ไม่รู้ว่าแต่ว่าปีนี้น่าจะได้ดูนะ
อ่ะพี่เกดครับเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ผันตัวมาทำ
มัน
เหมือนมาเล่นซีรีส์แล
เออ
เล่น้เออเล่นซีรี
วไม่เล่นละครอะไร
ทางออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยพี่เกด
ส์เล่นภาพยนตร์ มันมันเปลี่ยนไปยุคมันเปลี่ยนไปหรือยังไงพี่เกด
เปลี่ยนไปยุคละครมันมันถอยหลังลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ผมว่าผมว่าละครกับซีรีส์เอ่อมันก็ถือว่าเป็นงานที่อยู่ใน category เดียวกันนะ
อืม
ในเรื่องของการแสดงผมว่ามันก็มี พอช่องมีหลายช่องมากขึ้นมีออนไลน์มากขึ้นมันก็เป็นเรื่องปกติที่แบบหลายคนจะมีแบบ way ในการไปใหม่ๆมากกว่าผมว่าไม่ไม่ได้เกี่ยวกับถอยหลังหรืออะไรเพราะว่าถ้าเกิดตอนนี้ถ้าเกิดช่องสามผลิตละครใหม่ขึ้นมายังไงผมก็จะต้องเล่นให้ได้อยู่ดี
อืม
อ่
เออ
ยังขึ้นแท่นอยู่นะยังขึ้นแท่น
หมายถึงอะไรอันนี้คือฝากบอกผู้จัดผู้จัด
ว่ายังไม่ทิ้งใช่ไหม
ผมเล่นละครช่องสามอยู่แล้ว ยังมีสัญญาอยู่ก็ก็ถ้าเกิดว่ามาปุ๊บผมก็ต้องเล่นนะครับ
แต่ว่าช่วงนี้เหมือนแบบผู้ใหญ่เขาเปิดโอกาสให้ออกไปรับงานข้างนอกอะไรได้มากขึ้น
ใช่คือคือในส่วนตัวของผมนะถ้าสมมติว่ามันมีงานด้านนอกติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็จะให้ช่องสามเป็น first priority อยู่แล้วเพราะว่าผมมีสัญญากับช่อง
ค่ะ
ถ้าถ้าถ้ามีอะไรที่อยากทำแล้วตอนนั้นยังไม่ได้มีงานของช่องผมก็จะขอผู้ใหญ่ตรงๆแต่ถ้าเกิดว่ามันเห็นดีเห็นงามหรือว่าดูแล้วบทเหมาะอะไรเงี้ย
อ่า
ก็อนุญาตให้ผมไปเล่นได้
อย่างเรื่องการทำงานช่องยังยังมีสัญญาอยู่กี่ปีอะ
ของผมยังเหลือสัญญาอยู่สองถึงสามปีครับ
คิดคิดว่าจะจะต่อต่อไปเรื่อยๆไม่รู้จะไม่ต่อเหมือนเหมือนเพื่อนเพื่อนรุ่นเราส่วนใหญ่ก็หมดแล้วก็จะไม่ต่อกันแล้วอะไร
ถ้าถ้าถามผมส่วนตัวของผมผมอยู่กับที่ช่องมานานแล้วผมรู้สึกว่า
เออ
อยู่ตรงนี้สบายใจแล้วก็แล้วก็รักช่องสามก็อยู่ตรงนี้ต่อ
ไม่ต้องไปไหนแล้วเนาะ
ใช่ใช่อยู่นี่แหละ
ไม่ได้เคยคุยกับคุณบอยเขาบ้างไหมคุณบอยเขาแบบรู้สึกว่าออกจากช่องไปรู้สึกว่าเขาได้ทำโน่นทำนี่เยอะขึ้นเลย
บอยก็ได้ทำอะไรหลายอย่างมากขึ้นใช่แต่แต่ของผมนี่ ถึงผมจะมีสัญญาอยู่แต่ถ้ามีอะไร ที่เข้ามาน่าสนใจอะไรเงี้ยผมก็คงต้องคุยกับช่องอยู่ดี
อ่า
ใช่
ทุกอย่างคือต้องผ่านช่องก็ต้องขออนุญาต
ใช่ต้องต้องผ่านช่องครับถูกต้องถูกต้อง
แต่แบบว่าของพี่เล็กเป็นสัญญาเปิดนิดนึงสามารถไปทำงานกับที่อื่นได้
ผมว่าก็เป็นเคสเคสไปครับใช่ครับสามารถไปทำงานที่อื่นได้
ยกเว้นเรื่องละคร
ละครเล่นช่องสามอย่างเดียวครับ
โอเคขอบคุณค่ะพี่เกด
ขอบคุณนะครับ
เรียบร้อย